เสียงอ่านพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เรื่อง สัพพัญญุตญาณนิเทศ แสดงสัพพัญญุตญาณ สิ่งไรๆในไตรโลกธาตุนี้ พระปัญญาจักขุของพระตถาคตนั้นไม่ทรงเห็น ไม่มีเลย อนึ่ง ธรรมชาติอะไรๆที่ควรรู้ พระพุทธญาณไม่รู้แจ้ง ก็ไม่มี ธรรมชาติที่ควรแนะนำใดมีอยู่ พระตถาคตได้ทรงทราบธรรมชาติที่ควรแนะนำนั้นทั้งหมด เพราะเหตุนั้น พระตถาคตจึงชื่อว่ามีพระสมันตจักขุ คำว่า สมันตจักขุ อธิบายว่า ชื่อว่าสมันตจักขุ เพราะมีความหมายว่าอย่างไร คือ พระพุทธญาณสิบสี่ประการได้แก่ หนึ่ง ญาณในทุกข์ ชื่อว่าพุทธญาณ สอง ญาณในสมุทัย ชื่อว่าพุทธญาณ สาม ญาณในทุกขนิโรธ ชื่อว่าพุทธญาณ สี่ ญาณในทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาชื่อว่าพุทธญาณ ห้า ญาณในอัตถปฏิสัมภิทา ชื่อว่าพุทธญาณ หก ญาณในธรรมปฏิสัมภิทา ชื่อว่าพุทธญาณ เจ็ด ญาณในนิรุตติสัม ขออภัยนะคะ เจ็ด ญาณในนิรุตติปฏิสัมภิทา ชื่อว่าพุทธญาณ แปด ญาณในปฏิภาณปฏิสัมภิทา ชื่อว่าพุทธญาณ เก้า ญาณในความหยิ่งและความหย่อนแห่งอินทรีย์ ชื่อว่า ขออภัยค่ะ เก้า เก้า ญาณในความยิ่งและความหย่อนแห่งอินทรีย์ ชื่อว่าพุทธญาณ สิบ ญาณในอาสยะและอนุสัยของสัตว์ทั้งหลาย ชื่อว่าพุทธญาณ สิบเอ็ด ญาณในยมกปาฏิหาริย์ ชื่อว่าพุทธญาณ สิบสอง ญาณในมหากรุณาสมาบัติ ชื่อว่าพุทธญาณ สิบสาม สัพพัญญุตญาณ ชื่อว่าพุทธญาณ สิบสี่ อนาวรณญาณ ชื่อว่าพุทธญาณ พุทธญาณสิบสี่ประการนี้แล บรรดาพุทธญาณสิบสี่ประการนี้ ฌานแปดประการเบื้องต้น เป็นญาณที่ทั่วไปแก่สาวก ส่วนญาณอีกหกประการเบื้องปลาย เป็นญาณที่ไม่ทั่วไปแก่สาวก ชื่อว่าสัพพัญญุตญาณ เพราะสภาวะที่ทนได้ยากแห่งทุกข์ พระตถาคตทรงทราบแล้วตลอดทั้งหมด ที่ไม่ได้ทรงทราบไม่มี ชื่อว่าอนาวรณญาณ เพราะไม่มีเครื่องกั้นในญาณนั้น ชื่อว่า สัพพัญญุตญาณ เพราะสภาวะที่ทนได้ยากแห่งทุกข์ พระตถาคตทรงทราบแล้ว ทรงเห็นแล้ว ทรงรู้แจ้งแล้ว ทรงทำให้แจ้งแล้ว ทรงถูกต้องแล้ว ตลอดทั้งหมดด้วยพระปัญญา ที่ไม่ได้ทรงถูกต้องด้วยพระปัญญาไม่มี ชื่อว่า อนาวรณญาณ เพราะไม่มีเครื่องกั้นในญาณนั้น ชื่อว่าสัพพัญญุตญาณ เพราะสภาวะที่เป็นเหตุเกิดแห่งสมุทัย เพราะสภาวะที่เป็นความดับแห่งนิโรธ เพราะสภาวะที่เป็นทางแห่งมรรค เพราะสภาวะแห่งปัญญาที่แตกฉานดีในอรรถแห่ง อัตถปฏิสัมภิทา เพราะสภาวะแห่งปัญญา ที่แตกฉานดีในธรรมแห่ง ธรรมปฏิสัมภิทา เพราะสภาวะแห่งปัญญา ที่แตกฉานดีในนิรุตติแห่งนิรุตติปฏิสัมภิทา ชื่อว่า สัพพัญญุตญาณ เพราะสภาวะแห่งปัญญาที่แตกฉานดีใน ปฏิภาณแห่งปฏิภาณปฏิสัมภิทา พระตถาคตทรงทราบแล้ว ทรงเห็นแล้ว ทรงรู้แจ้งแล้ว ทรงทำให้แจ้งแล้ว ทรงถูกต้องแล้ว ตลอดทั้งหมดด้วยพระปัญญา ที่ไม่ได้ทรงถูกต้องด้วยพระปัญญาไม่มี ชื่อว่าอนาวรณญาณ เพราะ ไม่มีเครื่องกั้นในญาณนั้น ชื่อว่าสัพพัญญุตญาณ เพราะญาณในความยิ่ง และความหย่อนแห่งอินทรีย์ พระตถาคตทรงทราบแล้ว ทรงเห็นแล้ว ทรงรู้แจ้งแล้ว ทรงทำให้แจ้งแล้ว ทรงถูกต้องแล้ว ตลอดทั้งหมดด้วยพระปัญญา ที่ไม่ได้ทรงถูกต้องด้วยพระปัญญาไม่มี ชื่อว่าอนาวรณญาณ เพราะ ไม่มีเครื่องกั้นในญาณนั้น ชื่อว่า สัพพัญญุตญาณ เพราะญาณในอัสยะ และอนุสัยของสัตว์ทั้งหลาย เพราะญาณในยมกปาฏิหาริย์ ชื่อว่าสัพพัญญุตญาณ เพราะญาณในมหากรุณาสมาบัติ พระตถาคตทรงทราบแล้ว ทรงเห็นแล้ว ทรงรู้แจ้งแล้ว ทรงทำให้แจ้งแล้ว ทรงถูกต้องแล้ว ตลอดทั้งหมดด้วยพระปัญญา ที่ไม่ได้ทรงถูกต้องด้วยพระปัญญาไม่มี ชื่อว่า อนาวรณญาณ เพราะไม่มีเครื่องกั้นในญาณนั้น ชื่อว่าสัพพัญญุตญาณ เพราะรูปที่ได้เห็น เสียงที่ได้ฟัง อารมณ์ที่ได้ทราบ ธรรมารมณ์ที่รู้แจ้ง ที่ถึง ที่แสวงหา ที่ตรองตามด้วยใจแห่งโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก แห่งหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณะ พราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ พระตถาคตทรงทราบแล้ว ทรงเห็นแล้ว ทรงรู้แจ้งแล้ว ทรงทำให้แจ้งแล้ว ทรงถูกต้องแล้ว ตลอดทั้งหมดด้วยพระปัญญา ที่ไม่ได้ทรงถูกต้องด้วยพระปัญญา ไม่มี ชื่อว่า อนาวรณญาณ เพราะไม่มีเครื่องกั้นในญาณนั้น สิ่งไรๆในไตรโลกธาตุนี้ พระปัญญาจักขุของพระตถาคตนั้น ไม่ทรงเห็นเลย ไม่มีเลย อันหนึ่ง ธรรมชาติอะไรๆที่ควรรู้ พระพุทธญาณไม่รู้แจ้งก็ไม่มี ธรรมชาติที่ควรแนะนำใดมีอยู่ พระตถาคตได้ทรงทราบธรรมชาติที่ควรแนะนำนั้นทั้งหมด เพราะเหตุนี้ พระตถาคตจึงชื่อว่ามีสมันตจักขุ สาธุ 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 พระสัทธรรมจากพระไตรปิฎกเล่มที่สามสิบเอ็ด พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ยี่สิบสาม ฉบับมหาจุฬา ขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรค มหาวรรค เสียงอ่านโดยบัวสวรรค์